คารวาดขับแคบเป็นทางมาแห่งทุลีภิกษุทั้งหลายตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้เป็นพระอระหันต์ผู้ตัดสู้ชอบด้วยตนเองสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะดำเนินไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึกไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมออกสั่งสอนสัตว์ภิกษุทั้งหลายตถาคตนั้นได้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้กับทั้งเทวดามารพรมซึ่งหมู่สัตว์กับทั้งสมณะพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้แจ้งตามตถาคตนั้นแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้นในท่ามกลาง และในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงขะหบดีหรือบุตรขะหะบดีหรือคนที่เกิดในตระกูลอื่นใดในภายหลังย่อมฟังธรรมนั้นครั้นฟังแล้วย่อมเกิดศรัทธาในตถาคตกุลบุตรนั้นผู้ประกอบอยู่ด้วยศรัทธาย่อมพิจารณาเห็นว่าคารวาะครับแคบเป็นทางมาแห่งทุลี ส่วนบนรรพชาเป็นโอกาสบ้างมันไม่เป็นไปได้โดยง่ายที่เราผู้อยู่คลองเรือนเช่นนี้จะประพฤติพรหมจรรย์น,นั้นให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสั่งที่เขาขัดสะอาดดีแล้วถ้ากระไรเราพึงปรงผมและหนวดคลองผ้ายอมฝาดออกจากเรือนไปบวชเป็นผู้ไม่มีเรือนเถิดพุทธวจนะหมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มที่เจ็ คารวาชเชเลิดหน้าที่5ถึง6